โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้กลับอยู่ผมคนเดิมนะครับ ในช่องกูพารวย เจ็ดแปดเก้า หรือว่าเฮียตีนั่นเองนะฮะ มา อยู่ในเกมโปรดเกมหนึ่งของผมเองนะฮะ ในเกมผีเสื้อ พี จี นะครับ พกทุนที่ สิบห้าเค นะเพื่อนๆนะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้นะโอ้ย เวลาแตกนี่แตกแรงจัดนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองเบ็ดสองร้อยก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านครับ <coughs> พกทุนมาเยอะหน่อยนะครับ สำหรับคนที่รอทุนน้อยนี่อดใจรอกันนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เอ่อ คิวยาวนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮียจะมาจัดทุนน้อยให้ย้อนหลังนะฮะ มีคนขอเบ็ดร้อยแปดบาทห้าสิบแปดบาทมา ปะโทมาแล้วฟรีเกมหูเร็วจัด <coughs> เบ็ดสองร้อยยังไงซีเข้าฟรีเกมซ้อนไปพี่ชาย ทุบไปทีนึงมันหลอกเรา เฮ้ยได้กุหลาบครับ ได้ลุ้นกุหลาบ มาบ สวยพันสี่พันเจ็ด โอเค เฮ้ยแต่บวกนะครับท่านผู้ชม บวกมาสองทีนะครับ หรือสามทีอุ้ยผมบอกเลยจับตาดูช็อตนี้ให้ดี มาบสองพันอีกที อุ้ยคูณยี่ห้า ขอคูณยี่ห้านิดอุ้ย มาบสองพันห้าครับ คูณสามสิบมาบเข้าให้พันสอง แปดพัน อุ้ยมาเร็วจัดเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กำไรเจ็ดพันนะครับ อาเมน รับพรแป๊บหนึ่งสิ มาบเข้าให้ ติดตัวเขียว มึบ อุ้ยบวกอีกสองทีท่านผู้ชม ฟรีเกมมาสองสัญลักษณ์นะครับขวามือ เอาเด้เอาเด้ เอาเด้ วายแน่นๆ <coughs> ติดตัวฟ้ามับเขาให้ อุ้ยทิวลิป ไม่ใช่ทิวลิป ชอบคิดว่าเป็นทิวลิปคูณสี่สิบ แปดพันครับท่านผู้ชม <coughs> คูณสี่สิบห้าอีกสี่พันห้าโอ้ย <laughs> สองหมื่นหก หมื่นสี่หูแตกโคตรเถื่อน เฮ้ยบวกอีกสองที <coughs> บวกสาม ยังไงสิ มาอู้วายสองแถวอีกแล้วครับท่านผู้ชม แน่นๆฮะบอกเลย ช็อตนี้ อุ้ยเอาเรื่องจัดคูณห้าสิบห้า <coughs> โอเคครับโหสิบเจ็ดหมุนนะท่านผู้ชมทุกท่าน เอาเรื่องบ้างแตกมา สามสิบเค ฟรีเกมแรกแตกมา สามสิบเค นะครับท่านผู้ชม กำไรเกือบ สามหมื่น นะ โอ้โห <coughs> เอาเรื่องจัดๆเลยนะครับ ผีเสื้อตอนนี้ เล่นผีเสื้อนี่มันต้อง <coughs> ถ้ามันจะแตกโหดเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เบ็ดสูงนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำไรผม สามสิบเค เออ สอง ยี่สิบห้าเค นะครับ ผมขยับเบ็ดเป็นเบ็ดสองร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชม ยอมขอบตาดำ <laughs> มาสิ โคเวอร์ อื้อหือ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกเนี่ย <coughs> ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าได้กำไรประมาณนี้แนะนำให้เลิกนะท่านผู้ชมนะ อย่าเอาเยี่ยงอย่างผมนะครับ อืม วืด อย่าเอาผมเป็นเยี่ยงอย่าง อย่าเอาผมเป็นเยี่ยงอย่างยังไงสิ <coughs> ถ้ามันเหลือ สามสิบเค ผมว่าผมเลิกนะครับ กำไรประมาณเท่าหนึ่งนี้ก็น่าจะ ผมว่าโอเคนะ แต่นี้ผม ปั่นลองเชิงมันนะครับ ผมรู้สึกมันมาดีแปลกๆนะ มึบ คูณสิบทีนึง ยังไงสิ อืม มา <coughs> เริ่มละ <laughs> อาการน่าเป็นห่วงนะครับ อืม วืดไปทีนึง เบ็ดห้าร้อยไปเลยนะท่านผู้ชม มีทุนนะครับ ผมพอมีทุนอยู่นะ ยังอยู่ในกำไรนะครับ วายสองแถว สืบเรียบร้อยมึง คูณสาม สามพันห้า คูณห้าดอกนี้ คูณสิบ เจ็ดพันเจ็ดห้าสิบครับ และคูณสิบอีกดอก มาหมื่นหก <laughs> อะไรกันครับนี่คูณสิบห้าอีกสามพันเจ็ด คูณสิบห้าอีกทีหนึ่งนะครับ คูณคูณยี่เจ็ดพันห้าโอ้โห คูณยี่อีกสามพัน อุ้ยแตกนอกเท่าไหร่ สี่หมื่นสอง โอ้โหเอาเรื่องดีครับเบ็ดห้าร้อยนะผู้ชม อือหือ แน่นๆ <coughs> ไปต่ออีกนิดนึงนะครับไปต่อนะมันยังไปอยู่ได้นะครับดูยังมาอยู่เลยนะท่านผู้ชม อุ้ยคูณสิบ สองพันเจ็ด แปดสิบ เค ไปเลยพี่ชาย แปดสิบ เค เลิกเลยนะ ยังไงสิ อุ้ยยังมาอยู่เลยนะฮะ เริ่มหน่วงนะครับเริ่มมีอาการหน่วงหน่วง มับเข้าให้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค เออผมว่าผมพอนะพอใจนะครับพอและ ก็ทุนที่ สิบห้า เค นะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยละกันนะครับใครต้องการที่จะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เนี่ยลิงก์ใต้คลิปนะไปแล้ว บ๊ายบาย